สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปที่สำหรับ root เครื่องนะครับ ก็นี่ครับแอปของเขาแอปของเขานะครับ อันนี้ แอปนี้มีชื่อว่า King King Root นะครับ ก็สำหรับคนที่จะ root เครื่องผมแนะนำว่าให้ ประกันเครื่องนั้นหมดก่อนนะครับ ประกันเครื่องนั้นหมด แล้วก็ค่อย root นะครับ ประกัน root จะทำให้ประกันของเครื่องนั้นหมดไปนะครับ โอเคครับ มารีวิวกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ แอปนี้สามารถหาได้ใน Google นะครับ แค่พิมพ์คำว่า King Root นะครับ โอเคครับหน้าแรกที่นี้ครับ เราก็ปัดเข้าไป จากนั้นก็กดข้างล่างนี้ครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ จากนั้น ให้คุณกด root เครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ root จากนั้นก็จะ root เครื่องของเราทั้งหมด และ เครื่องก็จะเครื่องก็จะดับไป แต่คุณไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะมัน จะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับ อันนี้เป็นแอปที่ ต้องต้องต้องใช้การ root เท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่นแอปพวกนี้ได้นะครับ ครับสมมุติว่าผมจะ root ตัวนี้นะครับ คุณก็แค่กดคำว่าเอา เอาว่าอะไรไม่รู้ครับผมอ่านผิดต้องขอโทษด้วยครับ นี่ครับ อันนี้แสดงว่าเรา root แอปนี้นะครับ ก็ จากนั้นครับ ก็แอป King Root ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับการ root เครื่องก็วันนี้ของของผมต้องขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ แอปนี้ต้อง เครื่องประกันประกันเครื่องของคุณต้องหมดก่อนนะครับ ถึงจะ ใช้การ root เครื่องแอปนี้ได้นะครับ แอปนี้สามารถหาได้ใน Google นะครับ ครับ สวัสดีครับ